สวัสดีค่ะ เรามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งบริการหนึ่งของฝ่ายมาตรวิทยามิตินะคะ ส่วนจะเป็นการบริการอะไรนั้น เรามาทำความรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญ ดร.ยุทธนา หงส์อารมณ์กิจ นักมาตรวิทยาชำนาญการฝ่ายมาตรวิทยามิตินะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมยุทธนาหงส์อารมณ์กิจครับ นักมาตรวิทยาชำนาญการห้องปฏิบัติการระยะขีดสเกลฝ่ายมาตรวิทยามิติครับ
ดร.ยุทธนาคะ service ที่มีความสำคัญเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมปูนซีเมนต์เนี่ยคืออะไรคะ
ทางด้านอุตสาหกรรมยานี่นะครับ หรือว่าทางเภสัชกรรมเนี่ยขนาดของ powder หรือผงที่จะมาผลิตเป็นเม็ดยานะครับ เพื่อจะนำไปผสมต่อเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติที่ เหมาะแตกต่างกันไปตามขนาด ในทำนองเดียวกันก็คือถ้าเป็นของอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์เนี่ย เม็ด ขนาดของปูนเนี่ยมันก็จะมีผลต่อคุณสมบัติของคอนกรีตที่เราผสมไปแล้วนะครับ คราวนี้ ในการคัดเลือกขนาดให้เป็นไปตามความต้องการนะฮะ เราก็จะใช้ sieve นะฮะเขาเรียกว่า sieve แถวบ้านเราก็คือเรียกตะแกรงธรรมดานะครับ ซึ่งขนาดก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ ขนาดอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะขนาดเล็กหน่อยที่จะเป็นอย่างนี้ ขึ้นอยู่กับความต้องการว่าเราต้องการ ขนาดอนุภาคหรือ powder เนี่ยนะครับ เล็กใหญ่ขนาดไหนเท่านั้นเองนะฮะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าขนาดของ sieve เนี่ยมีความถูกต้องอย่างไร
คือเดิมจากที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าขนาดของผงไม่ว่าจะเป็นทางด้านเภสัชกรรม หรือเกี่ยวกับปูนซีเมนต์เนี่ยมันมีผลต่อคุณสมบัติ นะครับ ทีนี้ ขนาดที่ต้องการอยากได้จริง ๆ และต้องการรู้จริงๆเนี่ยก็ต้องเอา sieve อย่างเงี้ยนะครับ มาวัด ด้วยเครื่องTD non contact นะฮะ ก็คือ การวัดเนี่ยก็จะเป็นการวัดแบบไม่สัมผัส นะครับใช้ระบบ Image นะฮะโดยจะทำการวัดขนาดของรูตะแกรงนะครับ หรือว่ารูของ sieve เนี่ยนะครับ โดยใช้เครื่องตัวนี้เป็นตัววัดครับ โดยเราจะอ้างอิงตามมาตรฐาน ASTM E11-15 ครับ
แล้วตอนนี้เราสามารถให้บริการสอบเทียบ sieve ตั้งแต่ขนาดเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
การสอบเทียบ sieve ที่เราให้บริการตอนนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ 10 ไมครอนจนถึง หลายร้อยครับ 125 ก็ยังให้บริการได้
ต้องขอบคุณดร.ยุทธนาด้วยนะคะ ที่วันนี้มาให้ความรู้แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับบริการใหม่ๆในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และขอบริการสอบเทียบได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube และก็ Facebook ที่ปรากฏด้านท้ายคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ